หนึ่งนาทีกับกปถ.กรมการขนส่งทางบกปฏิบัติตามมาตรการของสบคอย่างเคร่งครัด คุมเข้มบริการรถโดยสารสาธารณะ และรถขนส่งสินค้า ในพื้นที่ควบคุมสูงสุด ยี่สิบเก้า จังหวัด เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า ค่ะ
รถโดยสารสาธารณะทุกประเภทงดเดินรถเข้าออกและจำกัดการเดินรถในเขตพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ยี่สิบเก้า จังหวัด งดให้บริการเดินรถโดยสารสาธารณะและขนส่งสินค้าในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สี่นาฬิกา ยกเว้นกรณีจำเป็นการขนส่งสินค้าเพื่อประโยชน์ของประชาชน จำกัดการเดินรถระหว่างเขตพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดเฉพาะเท่าที่จำเป็น ให้ผู้ประกอบการต้องปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด ลดเดินทางลดเสี่ยงลดการแพร่เชื้อเพื่อความปลอดภัยของทุกคนกันนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม